เก้า สัญญาณเริ่มต้นของภาวะสมองเสื่อมที่คนส่วนน้อยรู้ และ สิบสาม อาการคลาสสิกของภาวะสมองเสื่อมคุณรู้ หรือไม่ว่าการลืมความจำอาจเป็นสัญญาณของสิ่งที่รุนแรงกว่าการสูงวัยคุณเคยสงสัย หรือไม่ว่าภาวะสมองเสื่อมสามารถป้องกันได้ และคุณจะรู้จักสัญญาณเริ่มต้นของสภาวะที่ทำให้ทรุดโทรมนี้ได้อย่างไร คำถามเหล่านี้สำคัญที่เราจะสำรวจวันนี้ภาวะสมองเสื่อมกระทบล้านคนทั่วโลก แต่หลายคนยังเชื่อว่าเป็นส่วนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ของการสูงวัยจริง หรือในวิดีโอนี้เราจะเปิดเผยว่าภาวะสมองเสื่อมคืออะไรจริงๆประเภทที่พบ บ่อยที่สุดและเก้าสัญญาณเริ่มต้นที่อาจบ่งชี้การพัฒนาของมันนอกจากนี้เราจะหารือ สิบสาม อาการคลาสสิกและกลยุทธ์เพื่อป้องกันการเสื่อมถอยทางปัญญาลองนึกภาพว่าคุณสามารถดำเนินการตอนนี้เพื่อปกป้องสุขภาพสมองของคุณอยู่จนถึงตอนจบและค้นพบความก้าวหน้าล่าสุดในการรักษาที่นำความหวังมาสู่ล้านคนมาเริ่มกันเลยภาวะสมองเสื่อมคืออะไรจริงๆภาวะสมองเสื่อมเป็นกลุ่มอาการที่กระทบหน้าที่ทางปัญญาเช่นความจำภาษาการให้เหตุผลและพฤติกรรมมันเกิดจากความเสียหายหรือสูญเสียเซลล์ประสาทในสมองรบกวนความสามารถในการทำกิจกรรมประจำวันภาวะสมองเสื่อมไม่ใช่โรคเฉพาะแต่เป็นคำกว้างสำหรับการเสื่อมถอยทางปัญญาที่สำคัญแม้พบบ่อยในผู้สูงอายุภาวะสมองเสื่อมไม่ใช่ส่วนปกติของการสูงวัยมันเป็นสภาวะที่ต้องวินิจฉัยและรักษาอย่างเหมาะสมตำนานที่เราต้องทำลายภาวะสมองเสื่อมไม่ใช่การสูงวัยปกติสิ่งสำคัญคือเน้นว่าภาวะสมองเสื่อมไม่ใช่ส่วนของกระบวนการสูงวัยตามธรรมชาติแม้ความเสี่ยงเพิ่มตามอายุคนชราส่วนใหญ่ไม่พัฒนาภาวะสมองเสื่อมการเปลี่ยนแปลงทางปัญญาเล็กน้อยเช่นลืมเป็นครั้งคราวพบบ่อยในการสูงวัยอย่างไรก็ตามภาวะสมองเสื่อมเกี่ยวข้องกับการเสื่อมถอยทอ นี่สำคัญที่กระทบการทำงานประจำวัน ดังนั้นไม่ควรสมมติว่าการลืมความจำหรือสับสนในผู้สูงอายุเป็นปกติเสมอหากมีความกังวลต่อเนื่องสิ่งจำเป็นคือขอการประเมินทางการแพทย์เพื่อวินิจฉัยที่ถูกต้องสี่ประเภทของภาวะสมองเสื่อมที่คุณต้องรู้มีหลายประเภทของภาวะสมองเสื่อมโดยโรคอัลไซเมอร์เป็นที่พบบ่อยที่สุดมันมีลักษณะการสูญเสียความจำความยากลำบากทางภาษาและการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมที่ก้าวหน้าประเภทอื่นคือภาวะสมองเสื่อมจากหลอดเลือดเกิดจากความเสียหายสมองเนื่องจากปัญหาการไหลเวียนเช่นโรคหลอดเลือดสมองภาวะสมองเสื่อมลิว นี่บอดี้นำเสนอความผันผวนทางปัญญาภาพหลอนทางสายตาและอาการคล้ายพาร์กินสันภาวะสมองเสื่อมฟรอนโตเทมพรันกระทบบุคลิกภาพพฤติกรรมและความเข้าใจภาษาเป็นหลักการเข้าใจประเภทต่างๆสำคัญสำหรับการนำทางรักษาที่เหมาะสมเก้าสัญญาณเริ่มต้นของภาวะสมองเสื่อมที่อาจถูกมองข้ามหนึ่งจุดดิ้นรนกับคำพูดมันอาจมากกว่าที่คุณคิดหนึ่งในสัญญาณเริ่มต้นของภาวะสมองเสื่อมคือความยากในการหาคำระหว่างการสนทนาบุคคลอาจลังเลใช้คำคลุมเครือหรือคำแทนที่ไม่เหมาะสมความยากนี้เกินกว่าการลืมเป็นครั้งคราวกลายเป็นบ่อยและรบกวนการสื่อสารพว เกาอาจสลับคำที่คล้ายกันหรือดิ้นรนเพื่อตั้งชื่อวัตถุทั่วไปสัญญาณ นี้สามารถละเอียดอ่อนในตอนแรก แต่มีแนวโน้มแย่ลงตามเวลาการใส่ใจความยากที่ต่อเนื่องนี้สำคัญสำหรับการวินิจฉัยต้น สอง จุดการเปลี่ยนแปลงในประสาทสัมผัสการมองเห็นการได้ยิน และอื่นๆ การเปลี่ยนแปลงทางประสาทสัมผัส เช่นการมองเห็นการได้ยินกลิ่น และรสสามารถเป็นสัญญาณเริ่มต้นของภาวะสมองเสื่อมบุคคล อาจมีปัญหาในการจดจำใบหน้าที่คุ้นเคยหรือ ตัดสินระยะทางและความลึกปัญหาการได้ยิน เช่นความยากในการติดตามการสนทนา ในสภาพแวดล้อมที่มีเสียงดังก็สามารถเกิดขึ้นการเปลี่ยนแปลงในกลิ่นและรสนำไปสู่ หาระสูญเสียความสนใจในอาหารที่เคยชอบเป็นสัญญาณที่เป็นไปได้อื่นๆ การเปลี่ยนแปลงทางประสาทสัมผัสเหล่านี้ สามารถกระทบคุณภาพชีวิต และบ่งชี้การเสื่อมถอยทางปัญญาพื้นฐาน สาม จุดขาดแรงจูงใจในการทำสิ่งที่คุณเคยรักระวังการสูญเสียความริเริ่มเป็นสัญญาณเริ่มต้นอีกอย่างของภาวะสมองเสื่อมบุคคล อาจกลายเป็นแรงจูงใจน้อยลงในการมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่เคยชอบ หรือเริ่มงานใหม่ พวกเขาอาจดูเฉยเมยขาดพลังงาน หรือความกระตือรือร้นงานอดิเรก และความสนใจที่ยาวนานอาจถูกละเลยการสูญเสียความริเริ่มนี้อาจแสดงในความปรารถนาขาดสำหรับการโอ โต้ตอบทางสังคมหรือเหตุการณ์ครอบครัวการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนี้สามารถค่อยเป็นค่อยไป และสับสนกับภาวะซึมเศร้าสี่ ความอ่อนแอของกล้ามเนื้ออาจเชื่อมโยงกับสมองปัญหากล้ามเนื้ออาจเป็นสัญญาณเริ่มต้นของภาวะสมองเสื่อมโดยเฉพาะในภาวะสมองเสื่อมจากหลอดเลือดและลิวีบอดี้บุคคลอาจแสดงความอ่อนแอของกล้ามเนื้อความเหนื่อยล้าหรือความยากในการทำการเคลื่อนไหวที่แม่นยำงานง่ายเช่นติดกระดุมเสื้อหรือใช้เครื่องครัวอาจกลายเป็นท้าทายการล้มบ่อยหรือปัญหาการรักษาสมดุลก็สามารถเกิดขึ้นปัญหามอเตอร์เหล่านี้อาจนำหน้าหรือมาพร้อมก่อ หาระเสื่อมถอยทางปัญญาส่งสัญญาณความต้องการการตรวจสอบทางการแพทย์ ห้า จุดหลงทางในสถานที่คุ้นเคยการเชิงพื้นที่เป็นสัญญาณทั่วไปในระยะเริ่มต้นของภาวะสมองเสื่อมบุคคลอาจหลงทางในสถานที่คุ้นเคยเช่นละแวกบ้านของตนหรือดิ้นรนกับทิศทางง่ายๆพวกเขาอาจสับสนเมื่อพยายามหาห้องเฉพาะในบ้านหรือนำทางสภาพแวดล้อมที่รู้จักความรู้สึกทิศทางและความสามารถในการสร้างแผนที่จิตใจถูกประนีประนอมการนี้สามารถก่อให้เกิดความวิตกกังวลและความหงุดหงิดกระทบความเป็นอิสระของบุคคล หก จุดปัญหาการนอนที่อาจเป ดิดเผยมากกว่าการรบกวนการนอนสามารถเป็นสัญญาณเริ่มต้นของภาวะสมองเสื่อมบุคคลอาจประสบการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบการนอนเช่นความยากในการหลับตื่นกลางดึกบ่อยหรือง่วงมากเกินไปในเวลากลางวันการกลับรายการของวงจรนอนตื่นที่รู้จักกันในชื่อสนาวนิงก็สามารถเกิดขึ้นด้วยความปั่นป่วนและความสับสนที่เด่นชัดมากขึ้นในตอนเย็นการรบกวนการนอนเหล่านี้สามารถกระทบคุณภาพชีวิตและภาระผู้ดูแลการจัดการปัญหาการนอนอย่างเหมาะสมเป็นด้านสำคัญของการดูแลภาวะสมองเสื่อม เจ็ด จุดท่าทางโค้งและความยากในการเดินการเปลี่ยนแปลงท่าทางอาจ เป็นสัญญาณเริ่มต้นของภาวะสมองเสื่อมโดยเฉพาะในลิวีบอดี้และภาวะสมองเสื่อมจากหลอดเลือดบุคคลอาจแสดงท่าทางโค้งความแข็งของกล้ามเนื้อหรือความยากในการเริ่มการเคลื่อนไหวการเดินของพวกเขาอาจกลายเป็นช้าสับเปลี่ยนหรือด้วยก้าวเล็กๆการเปลี่ยนแปลงท่าทางเหล่านี้เพิ่มความเสี่ยงของการล้มและสามารถกระทบความคล่องตัวพวกมันอาจละเอียดอ่อนในตอนแรกแต่มีแนวโน้มก้าวหน้าตามเวลาการประเมินของนักกายภาพบำบัดสามารถช่วยระบุและจัดการการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ แปด จุดงานง่ายกลายเป็นซับซ้อนความยากในการทำกิจวัตรเป็นสัญญาณเรอ มุ่มต้นทั่วไปของภาวะสมองเสื่อมกิจกรรมที่คุ้นเคยเช่นทำอาหารง่ายจ่ายบิล หรือใช้เครื่องใช้ในบ้านอาจกลายเป็นท้าทายบุคคล อาจสับสนเกี่ยวกับลำดับขั้นตอน หรือลืมวิธีทำกิจที่เคยอัตโนมัติความยากนี้สามารถนำไปสู่ความผิดพลาดความหงุดหงิด และการสูญเสียความเป็นอิสระการใส่ใจการเปลี่ยนแปลงในความสามารถในการทำกิจกรรมประจำวันสำคัญสำหรับการวินิจฉัยต้น และการสนับสนุนที่เหมาะสม เก้า จุดไม่สนใจแม้แต่การพูดความเฉยเมย หรือที่รู้จักกันในชื่อฮิโดนีเป็นสัญญาณเริ่มต้นบ่อยของภาวะสมองเสื่อมบุคคลอาจสูญเสียความสนใจในกิจกรรมที่สนุกงานอดิเรก หรือการโต้ตอบทางสังคม ที่เคยชอบพวกเขาอาจดูห่างเหินทางอารมณ์ขาดแรงจูงใจ หรือความกระตือรือร้นความเฉยเมยสามารถสับสนกับภาวะซึมเศร้า แต่ในภาวะสมองเสื่อมมักไม่มีภาวะเศร้าลึกที่ เกี่ยวข้องการขาดการมีส่วนร่วมนี้สามารถกระทบคุณภาพชีวิต และความสัมพันธ์ การจดจำ และจัดการความเฉยเมยเป็นส่วนสำคัญของการดูแลภาวะสมองเสื่อม สิบสาม อาการคลาสสิกของภาวะสมองเสื่อมที่คุณต้องจดจำหนึ่งจุดทั้งหมดในเวลา และพื้นที่เป็นอาการคลาสสิกของภาวะสมองเสื่อมบุคคลอาจหลงทางในสถานที่คุ้นเคยสับสนวันเวลา หรือฤดูกาลพวกเขาอาจดิ้นรนเพื่อหาทางกลับบ้าน หรือไปยังสถานที่ที่รู้จักสามารถเกิดขึ้นทั้งในเวลา และพื้นที่นี่สามารถก่อให้เกิดความวิตกกังวลความสับสนและเพิ่มความเสี่ยงของการจบลงในสถานการณ์อันตรายกลยุทธ์เช่นป้ายกำกับปฏิทิน และกิจวัตรสามารถช่วยลดสองความยากในการวางแผนหรือแก้ปัญหาความยากในการวางแผนหรือแก้ปัญหาเป็นอาการทั่วไปของภาวะสมองเสื่อมบุคคลอาจดิ้นรน เพื่อติดตามแผนทำงานกับตัวเลข หรือจัดการเรื่องการเงินงานซับซ้อน เช่นจัดการเดินทางหรือเหตุการณ์อาจกลายเป็นท้าทายอย่างยิ่ง ความสามารถในการให้เหตุผล และหาทางออกถูกประนีประนอมนี่สามารถนำไปสู่ความผิดพลาดความหงุดหงิด และการสูญเสียความเป็นอิสระการสนับสนุน และการทำให้งานง่าย อาจจำเป็น สาม จุดวางวัตถุในสถานที่ไม่เหมาะสมการวางวัตถุในสถานที่ไม่เหมาะสมเป็นอาการบ่อยของภาวะสมองเสื่อมบุคคลอาจเก็บสิ่งของในสถานที่แปลกๆและต่อมาลืมว่าวางไว้ที่ไหนกุญแจในตู้เย็นเสื้อผ้าในถังขยะหรืออาหารในลิ้นชักเป็นตัวอย่างทั่วไป พฤติกรรมนี้สามารถก่อให้เกิดความสับสนความหงุดหงิดและข้อกล่าวหาการขโมยสิ่งสำคัญคืออดทนสร้างกลยุทธ์การจัดระเบียบและหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าการระบุสถานที่เฉพาะสำหรับสิ่งจำเป็นสามารถช่วยสี่การเปลี่ยนแปลงอารมณ์หรือพฤติกรรมการเปลี่ยนแปลงอารมณ์หรือพฤติกรรมเป็นอาการ ทั่วไปของภาวะสมองเสื่อมบุคคลอาจแสดงการแกว่งทางอารมณ์อย่างรวดเร็วจากสงบไปสู่ความหงุดหงิดหรือเศร้าโดยไม่มีเหตุผลชัดเจนพฤติกรรมไม่เหมาะสมเช่นการปลดปล่อยทางเพศหรือความก้าวร้าวสามารถเกิดขึ้นความเฉยเมยและการถอนตัวทางสังคมก็บ่อยการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้สามารถท้าทายสำหรับผู้ดูแลและกระทบความสัมพันธ์การเข้าใจว่านี่เป็นอาการของภาวะสมองเสื่อมมากกว่าการกระทำโดยเจตนาสำคัญกลยุทธ์การสื่อสารและการจัดการพฤติกรรมสามารถช่วยห้าปัสสาวะหรืออุจจาระเล็ดปัสสาวะหรืออุจจาระเล็ดสามารถเป็นอาการของภาวะสมองเสื่อมที่ ก้าวหน้ามากขึ้นบุคคลอาจมีปัญหาในการจดจำความต้องการไปห้องน้ำหรือหามันทันเวลาการควบคุมสฟิงเตอร์อาจถูกประนีประนอมนี่สามารถก่อให้เกิดความอายปัญหาสุขอนามัยและภาระผู้ดูแลแนวทางเช่นการเตือนปกติเสื้อผ้าที่เข้าถึงง่ายและผลิตภัณฑ์สำหรับภาวะกลั้นไม่อยู่สามารถช่วยจัดการปัญหาที่ละเอียดอ่อนนี้ หก จุดภาพหลอนภาพหลอนเป็นอาการที่เป็นไปได้ของภาวะสมองเสื่อมโดยเฉพาะในลิวีบอดี้บุคคลอาจเห็นได้ยินหรือรู้สึกสิ่งที่ไม่มีอยู่ภาพหลอนทางสายตาเช่นเห็นคนสัตว์หรือวัตถุที่ไม่มีอยู่เป็นที่พบบ่อยที่สุดพวกมันสามารถชัดเจนและน่ากลัวภาพหลอนทางหูเช่นได้ยินเสียงอาจเกิดขึ้นสิ่งสำคัญคือยืนยันความรู้สึกของบุคคลโดยไม่เผชิญหน้ากับความจริงของภาพหลอนกลยุทธ์การเปลี่ยนทิศทางและยาอาจจำเป็น S จุดปัญหาความจำระยะสั้นปัญหาความจำระยะสั้นเป็นอาการฮอร์โมนของภาวะสมองเสื่อมบุคคลอาจลืมข้อมูลล่าสุดเช่นการสนทนาเหตุการณ์หรือนัดหมายพวกเขาอาจถามซ้ำหรือเล่าเรื่องหลายครั้งไม่จำว่าพูดคุยหัวข้อนั้นแล้วความจำระยะยาวของเหตุการณ์เก่าอาจยังคงสมบูรณ์ในตอนแรกการลืมความจำเหล่านี้สามารถก่อให้เกิดความสับสนความหงุดหงิด ดาและการพึ่งพาผู้อื่นการใช้การเตือนที่เขียนรูปภาพและเรื่องราวชีวิตสามารถช่วยแปดจุดการแยกตัวทางสังคมการแยกตัวทางสังคมเป็นอาการทั่วไปของภาวะสมองเสื่อมบุคคลอาจสูญเสียความสนใจในการโต้ตอบทางสังคมหลีกเลี่ยงการออกจากบ้านหรือมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่เคยชอบพวกเขาอาจรู้สึกไม่สบายในสถานการณ์ทางสังคมเนื่องจากความยากทางปัญญาและการสื่อสารความอัปยศและการขาดความเข้าใจเกี่ยวกับภาวะสมองเสื่อมก็สามารถมีส่วนการถอนตัวนี้สามารถกระทบคุณภาพชีวิตและเร่งการเสื่อมถอยทางปัญญาการสนับสนุนการมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่ปรับ และกลุ่มสนับสนุนสามารถเป็นประโยชน์ เก้า จุดพฤติกรรมไม่เหมาะสมพฤติกรรมไม่เหมาะสมเป็นอาการที่เป็นไปได้ของวิบุคคลอาจแสดงการปลดปล่อยพูดหรือทำสิ่งไม่เหมาะสมในที่สาธารณะพฤติกรรมทางเพศไม่เหมาะสมเช่นการรุกหรือการแสดงออกอาจเกิดขึ้น ความก้าวร้าวทางวาจาหรือกายโดยเฉพาะระหว่างการดูแลส่วนตัวก็พบบ่อยพฤติกรรมเหล่านี้สามารถอายและท้าทายสำหรับผู้ดูแลสิ่งสำคัญคือจำว่าพวกมันเป็นอาการของโรคไม่ใช่การกระทำโดยเจตนากลยุทธ์การเปลี่ยนทิศทางการสื่อสารที่สงบและการปรับสภาพแวดล้อมสามารถช่วยหนึ่งการถามซ้ำการถามซ้ำเป็นอาการบ่อยของภาวะสมองเสื่อมบุคคลอาจถามคำถามเดียวกันหลายครั้งในช่วงเวลาสั้นแม้หลังจากได้รับคำตอบนี้เกิดจากปัญหาความจำระยะสั้น และความยากในการเก็บข้อมูลใหม่การทำซ้ำสามารถเหนื่อยและหงุดหงิดสำหรับผู้ดูแล และสิ่งสำคัญคือตอบด้วยความอดทนและสงบใช้ประโยคสั้น และตรงการเตือนที่เขียนหรือภาพก็อาจช่วยหนึ่งหนึ่งความยากในการติดตามการสนทนาความยากในการติดตามการสนทนาเป็นอาการทั่วไปของภาวะสมองเสื่อมบุคคลอาจดิ้นรนเพื่อตามการสนทนาโดยเฉพาะในกลุ่มหรือสภาพแวดล้อมที่มีเสียงดังพวกเขาอาจสูญเสียการติดตามการสนทนามีปัญหาการหาคำหรือแสดงความคิดอย่างชัดเจน นี่สามารถนำไปสู่ความเข้าใจผิดความหงุดหงิดและการถอนตัวทางสังคมสิ่งสำคัญคือพูดชัดเจนและใช้ใช้ประโยคสั้น และให้เวลาแก่บุคคลในการประมวลผลข้อมูลการลดสิ่งรบกวนและเสียง พื้นหลังก็สามารถช่วยหนึ่งสิบสอง การสูญเสียความตระหนักถึงเวลาการสูญเสียความตระหนักถึงเวลาเป็นอาการลักษณะของภาวะสมองเสื่อมบุคคลอาจสับสนวันเดือนหรือปีปัจจุบันพวกเขาอาจดิ้นรนเพื่อจำวันที่สำคัญเช่นวันเกิดหรือนัดหมายการผ่านของเวลาอาจดูบิดเบือนกับบุคคลที่เชื่อว่าเหตุการณ์ล่าสุดเกิดขึ้นนานมาแล้วหรือในทางกลับกันการชั่วคราวนี้สามารถรบกวนกิจวัตรประจำวันและก่อให้เกิดความสับสนการใช้ปฏิทินนาฬิกาและกิจวัตรที่มีโครงสร้างสามารถช่วยรักษาความรู้สึกของเวลา สิบสาม ความยากในการตัดสินใจความยากไกล ในการตัดสินใจเป็นอาการทั่วไปของภาวะสมองเสื่อมบุคคลอาจดิ้นรนเพื่อประเมินตัวเลือกชั่งน้ำหนักข้อดีข้อเสียหรือสรุปการเลือกง่ายเช่นสวมใส่อะไรหรือกินอะไรอาจกลายเป็นท้าทายการตัดสินใจที่ซับซ้อนมากขึ้นเช่นเรื่องการเงินหรือสุขภาพอาจถูกประนีประนอมมากยิ่งขึ้นความยากนี้สามารถนำไปสู่ความไม่เด็ดขาดความวิตกกังวลและการพึ่งพาผู้อื่นการเสนอตัวเลือกที่จำกัดและชัดเจนและให้เวลาสำหรับการตัดสินใจสามารถช่วยสาเหตุของภาวะสมองเสื่อมหลายสภาวะสามารถก่อให้เกิดภาวะสมองเสื่อมโดยรวมโรคอัลไซเมอร์เป็นที่พบบ่อยที่สอง ดูในอัลไซเมอร์การสะสมโปรตีนผิดปกติเกิดขึ้นในสมองนำไปสู่การตายของเซลล์ประสาทภาวะสมองเสื่อมจากหลอดเลือดเกิดจากความเสียหายสมองเนื่องจากปัญหาการไหลเวียนเช่นโรคหลอดเลือดสมองสาเหตุอื่นรวมลิวีบอดี้มีลักษณะการสะสมของโปรตีนอัลฟาซินิวคลีนและฟรอนโตเทมโปรซึ่งกระทบกลีบสมองส่วนหน้าและขมับปัจจัยเสี่ยงรวมอายุสูงประวัติครอบครัวโรคหัวใจและหลอดเลือดและวิถีชีวิตที่ไม่ดีต่อสุขภาพการป้องกันภาวะสมองเสื่อมหนึ่งจุดควบคุมเบาหวานการจัดการเบาหวานอย่างเหมาะสมเป็นมาตรการสำคัญในการป้องกันภาวะสมองเสื่อมระ ระดับน้ำตาลในเลือดสูงสามารถทำลายหลอดเลือดและกระทบการทำงานของสมองการรักษาน้ำตาลในเลือดภายในระดับที่แนะนำผ่านอาหารสมดุลการออกกำลังกายสม่ำเสมอและยาเมื่อจำเป็นสามารถลดความเสี่ยงของภาวะสมองเสื่อมยิ่งไปกว่านั้นการควบคุมเบาหวานยังเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงอีกอย่างสำหรับการเสื่อมถอยทางปัญญาสองจุดเลิกสูบบุหรี่การเลิกสูบบุหรี่เป็นมาตรการป้องกันที่สำคัญต่อภาวะสมองเสื่อมการสูบบุหรี่เกี่ยวข้องกับความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นของการเสื่อมถอยทางปัญญาและภาวะสมองเสื่อมโดยเฉพาะจาก หากหลอดเลือดการสูบบุหรี่ทำลายหลอดเลือดลดการไหลของเลือดและออกซิเจนไปยังสมองการเลิกสูบบุหรี่แม้ในวัยสูงก็สามารถนำประโยชน์มาสู่สุขภาพสมองทรัพยากรเช่นการบำบัดแทนนิโคตินและการสนับสนุนพฤติกรรมสามารถช่วยในกระบวนการเลิกสามจุดจัดการความเครียดการจัดการความเครียดเป็นกลยุทธ์สำคัญในการป้องกันภาวะสมองเสื่อมความเครียดเรื้อรังสามารถกระทบสุขภาพสมองเชิงลบกระทบความจำและการทำงานทางปัญญาการปฏิบัติเช่นการทำสมาธิการหายใจลึกและกิจกรรมผ่อนคลายสามารถช่วยลดระดับความเครียดนอกจากนี้การรักษาความสัมพันธ์ทางสังคมที่บวกการเพลิดเพลินกับงานอดิเรกและการสมดุลความรับผิดชอบส่วนตัวและอาชีพก็มีส่วนช่วยความเป็นอยู่ที่ดีทางจิตการดูแลสุขภาพอารมณ์สำคัญเท่ากับการดูแลสุขภาพกายในการป้องกันการเสื่อมถอยทางปัญญาสี่ท้าทาย สมองของคุณสม่ำเสมอการท้าทายสมองสม่ำเสมอเป็นวิธีส่งเสริมสุขภาพทางปัญญาและป้องกันภาวะสมองเสื่อมกิจกรรมกระตุ้นจิตเช่นปริศนาเกมคำเรียนภาษาใหม่หรือเครื่องดนตรีสามารถเสริมความเชื่อมโยงสมองการอ่านการเขียนและการสนทนาทางปัญญาก็เป็นประโยชน์กิจกรรมเหล่านี้กระตุ้นความยืดหยุ่นของสมองช่วยรักษาสมองให้และทนทานสิ่งสำคัญคือเลือกกิจกรรมที่สนุกและเปลี่ยนสิ่งกระตุ้นเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ห้า จุดกิจกรรมกายการออกกำลังกายสม่ำเสมอจำเป็นในการป้องกันภาวะสมองเสื่อมการออกกำลังกายปรับปอน องค์การไหลเวียนเลือดให้ออกซิเจนและสารอาหารมากขึ้นแก่สมองนอกจากนี้กิจกรรมกายกระตุ้นการผลิตปัจจัยการเจริญเติบโตที่ส่งเสริมสุขภาพเซลล์ประสาทอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีของกิจกรรมแอโรบิกปานกลางต่อสัปดาห์เช่นเดินเร็วว่ายน้ำหรือเต้นรำแนะนำการฝึกความแข็งแรงและสมดุลก็เป็นประโยชน์การหากิจกรรมที่สนุกที่เหมาะกับสภาวะกายของแต่ละคนสำคัญสำหรับการยึดมั่นระยะยาว หก จุดอยู่ทางสังคมการอยู่ทางสังคมเป็นกลยุทธ์สำคัญในการป้องกันภาวะสมองเสื่อมการมีส่วนร่วมทางสังคมกระตุ้นสมองส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดีทางอารมณ์และลดคอ ความเสี่ยงของการแยกตัวซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงสำหรับการเสื่อมถอยทางปัญญาการมีส่วนร่วมในกิจกรรมกลุ่มเช่นชมรมหนังสือชั้นเรียนศิลปะหรืออาสาสมัครสามารถเป็นประโยชน์การปลูกฝังความสัมพันธ์ที่มีความหมายกับครอบครัวและเพื่อนก็จำเป็นการโต้ตอบทางสังคมให้โอกาสสำหรับการสื่อสารการสนับสนุนทางอารมณ์และการกระตุ้นทางปัญญามีส่วนช่วยสุขภาพสมองระยะยาว เจ็ด จุดปรับปรุงการนอนของคุณการปรับปรุงคุณภาพการนอนเป็นมาตรการป้องกันสำคัญต่อภาวะสมองเสื่อมการนอนที่เพียงพอจำเป็นสำหรับการรวมความจำการกำจัดสารพิษสมองและการรักษา หากการทำงานทางปัญญาการสร้างกิจวัตรการนอนสม่ำเสมอด้วยเวลานอนและตื่นที่สม่ำเสมอสามารถช่วยการสร้างสภาพแวดล้อมการนอนที่สบายหลีกเลี่ยงการใช้หน้าจอก่อนและปฏิบัติเทคนิคผ่อนคลายก็เป็นประโยชน์การรักษาความผิดปกติการนอนเช่น sleep apnea สำคัญสำหรับการพักผ่อนที่ฟื้นฟู แปด ลดน้ำหนักการลดน้ำหนักหากจำเป็นเป็นกลยุทธ์ป้องกันต่อภาวะสมองเสื่อมโรคอ้วนเกี่ยวข้องกับความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นของการเสื่อมถอยทางปัญญาและภาวะสมองเสื่อมโดยเฉพาะเมื่อเกิดในวัยกลางคนน้ำหนักเกินสามารถกระทบสุขภาพหลอดเลือดเพิ่มการอักเสบและทำให้การทำงานสมองบกพร่องการใช้อาหารสมดุลที่อุดมไปด้วยผลไม้ผักธัญพืชเต็มเมล็ดและไขมันดีร่วมกับการออกกำลังกายสม่ำเสมอสามารถช่วยบรรลุและรักษาน้ำหนักที่ดีการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตเล็กน้อยที่ยั่งยืนมีประสิทธิภาพมากกว่าในระยะยาวเก้าสำรองทางปัญญาการพัฒนาสำรองทางปัญญาเป็นแนวทางป้องกันภาวะสมองเสื่อมสำรองทางปัญญาหมายถึงความสามารถของสมองในการรับมือกับความเสียหายหรือพยาธิวิทยาในขณะที่รักษาการทำงานทางปัญญาปัจจัยเช่นการศึกษาอาชีพซับซ้อนและการมีส่วนร่วมในกิจกรรมกระตุ้นจิตตลอดชีวิตมีส่วนช่วยสร้างสะ รำรองนี้สำรองทางปัญญาที่มากกว่าสมองยิ่งทนทานต่อความท้าทายดังนั้นการเรียนรู้ต่อเนื่องการมีส่วนร่วมในงานอดิเรกที่ท้าทายและการรักษาชีวิตที่ทางปัญญาเป็นกลยุทธ์ที่มีค่าหนึ่งปรับปรุงอาหารของคุณการปรับปรุงอาหารเป็นมาตรการป้องกันจำเป็นต่อภาวะสมองเสื่อมอาหารที่ดีให้สารอาหารที่จำเป็นสำหรับการทำงานสมองที่เหมาะสมอาหารเมดิเตอร์เรเนียนที่อุดมไปด้วยผลไม้ผักธัญพืชเต็มเมล็ดปลาน้ำมันมะกอกและถั่วเกี่ยวข้องกับความเสี่ยงต่ำกว่าของการเสื่อมถอยทางปัญญาการจำกัดการบริโภคอาหารแปรรูปน้ำตาลเพิ่มและไขมัน อิ่มตัวก็สำคัญการรวมอาหารที่อุดมไปด้วยโอเมก้าลบสามเช่นแซลมอน และวอลนัทและสารต้านอนุมูลอิสระเช่นเบอร์รี่และผักใบเขียวสามารถเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพสมองหนึ่ง หนึ่งจุดควบคุมความดันโลหิตและคอเลสเตอรอลการควบคุมความดันโลหิตและคอเลสเตอรอลสำคัญในการป้องกันภาวะสมองเสื่อมความดันโลหิตสูงและคอเลสเตอรอลสูงเกี่ยวข้องกับความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นของการเสื่อมถอยทางปัญญาและภาวะสมองเสื่อมจากหลอดเลือดปัจจัยเหล่านี้สามารถทำลายหลอดเลือดและกระทบการจัดหาออกซิเจนและสารอาหารไปยังสมองการใช้อาหารที่ดีการออกกำลังกายสม่ำเสมอและการจัดการความเครียดสามารถช่วยรักษาความดันโลหิตและคอเลสเตอรอลในระดับที่เหมาะสมในบางกรณียาที่แพทย์สั่งอาจจำเป็นความก้าวหน้าใหม่ในการรักษาภาวะสมองเสื่อมการวิจัยในการรักษาภาวะสมองเสื่อมพัฒนาอย่างต่อเนื่องแม้ยังไม่มีวิธีรักษาความ ก้าวหน้าใหม่มุ่งปรับปรุงคุณภาพชีวิตและชะลอการก้าวหน้าของโรคยาที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นในการควบคุมอาการทางปัญญาและพฤติกรรมกำลังถูกศึกษาการบำบัดที่ไม่ใช่ยาเช่นการกระตุ้นทางปัญญาการบำบัดอาชีพและกิจกรรมทางสังคมที่ปรับมีประโยชน์ความก้าวหน้าในการตรวจจับต้นผ่าน biomarkers และการทดสอบภาพอาจอนุญาตให้แทรกแซงทันเวลาการวิจัยยังสำรวจแนวทางนวัตกรรมเช่น immunotherapy และ gene therapy ในการค้นหาการรักษาที่ปรับเปลี่ยนโรคสรุปอนาคตที่ดีกว่าสำหรับจิตใจของคุณภาวะสมองเสื่อมเป็นสภาวะซับ ซ้อนที่กระทบล้านคนทั่วโลกการจดจำสัญญาณเริ่มต้นอาการคลาสสิกและสาเหตุของภาวะสมองเสื่อมสำคัญสำหรับความตระหนักและการวินิจฉัยต้นแม้ยังไม่มีวิธีรักษาการใช้วิธีป้องกันเช่นการจัดการปัจจัยเสี่ยงการกระตุ้นทางปัญญาและวิถีชีวิตที่ดีต่อสุขภาพสามารถลดความเสี่ยงของการพัฒนาโรคเมื่อการวิจัยก้าวหน้าความก้าวหน้าใหม่ในการรักษาเสนอความหวังในการปรับปรุงคุณภาพชีวิตสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากภาวะสมองเสื่อมการดูแลสุขภาพสมองตลอดชีวิตเป็นการลงทุนที่มีค่าสำหรับอนาคตที่ทางปัญญาดีกว่าอย่าลืมสมัครรับข้อมูลช่อง ขอให้คุณมีสุขภาพที่ดีความมั่งคั่งและความสุขขอให้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า